PDPA นะฮะของเราเนี่ยก็คือเราก็ผ่านเกณฑ์นะสอดคล้องกับของ ที่คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกำหนดนะครับ อันนี้นะฮะอันนี้เราก็ผ่านนะก็คือเราสามารถออกแบบหลักสูตรนะฮะให้สอดคล้องกับกฎหมายได้นะฮะและผู้สอนของเราเนี่ยก็ผ่านเกณฑ์เหมือนกันนะครับนะฮะเราก็จะมีความรู้พิเศษก็คืออย่างเช่น การสอบของ GDPR DPO ของสหภาพยุโรปนะครับนะฮะแล้วก็อันนี้ของประเทศไทยเนาะเราก็จะมีนะครับ อันนี้ให้ดูว่าในส่วนทีมงานผู้สอนของเราเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถที่จะ ค่อนข้างที่จะการันตีได้ว่าโอเค เราสามารถที่ออกแบบหลักสูตรนะฮะให้สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้นะครับรวมถึง Security นะฮะ Security นะฮะเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะฮะในเรื่อง Security เนี่ยที่ผ่าน Certificate นะฮะ นะต่างๆนะฮะ เยอะแยะหมดเลย เต็มไปหมดเลยนะฮะทั้งของ Cisco ของอะไรอะเต็มไปหมดเลยส่วนใหญ่เราจะเน้น Open Source เน้นของฟรี <laughs> ของฟรี ของเสียเงินก็มีบ้างMicrosoft อะไรเงี้ยนะครับมีบ้างนะส่วนใหญ่ก็เป็น Linux นะครับ แล้วก็ในส่วนของกฎหมายตัวอื่นนะฮะอย่างเช่น กฎหมายพรบคอมเนี่ยนะครับ แล้วก็มี การผ่านจากเก็บ log file เนาะอุปกรณ์ต่างๆนะเราก็มีคนเป็นคน develop นะครับ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจนะฮะในเรื่องของ security เราเข้าใจ